ทองพูน พีเคแสนชัย นักมวยไทยผู้มาพร้อมกับสไตล์การชกที่ดิบเถื่อน และบุคลิกที่ใครๆก็ต้องจับตามอง สี่สิบสี่ วินาที คือเวลารวมที่เขาใช้ในการปิดเกมคู่ต่อสู้สองรายแรกบนเวทีวันลุมพินี มันคือการประกาศศักดาและสร้างชื่อให้ตัวเองในฐานะดาวดวงใหม่ที่จรัสแสงในทันที เรื่องราวของเด็กชายจากจังหวัดมหาสารคาม ที่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยปลีบกุหลาบ เรื่องราวของนักสู้ที่เคยถูกปฏิเสธจากโลกของมวยไทยที่เขาเติบโตมา และนี่คือการเดินทางของเด็กเกเร สู่นักสู้เงินล้านบนเวทีโลก เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่แข็งกร้าว ทองพูนเคยเปิดเผยว่าเขาเป็นคนประเภทเก็บตัว หรือ introvert ชอบความสงบ สิ่งนี้สร้างความขัดแย้งที่น่าค้นหาเป็นอย่างยิ่ง ระหว่างตัวตนบนเวทีกับตัวตนในชีวิตจริง แต่เป็นบทบาทที่ถูกสร้างขึ้นอย่างจงใจ มันคือเครื่องมือทางการตลาดที่ชายหนุ่มผู้เงียบขรึม สวมใส่เพื่อความอยู่รอดและโดดเด่นในโลกของกีฬาการต่อสู้ที่ขับเคลื่อนด้วยความบันเทิง ความแตกต่างระหว่างชายผู้เงียบขรึมกับนักสู้ผู้เกรี้ยวกราดบนเวทีนี้เอง คือแก่นกลางของเรื่องราวที่ทำให้ทองพูนเป็นมากกว่าแค่นักมวย แต่เป็นตัวละครที่เปี่ยมด้วยมิติและน่าติดตาม ทองพูน พีเคแสนชัย มีพื้นเพมาจากจังหวัดมหาสารคาม เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ชีวิตในวัยเด็กนั้นต้องเผชิญกับความลำบากมากกว่าที่หลายคนจะจินตนาการได้ ในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนและไร้ที่พึ่งพิง ทองพูนกลายเป็นเด็กที่ถูกมองว่าเป็นเด็กเกเร กลายเป็นนักเลงหัวไม้ที่มักใช้กำลังในการแก้ปัญหา การชกต่อยกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเขา แต่บ่อยครั้งเขาเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำและต้องกลับบ้านพร้อมน้ำตา ชีวิตที่ไร้ทางเลือกผลักดันให้เขาต้องแข็งแกร่งเพื่อความอยู่รอด จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเด็กชายทองพูนเกิดขึ้นเมื่อเขาได้รู้จักกับมวยไทย แต่ไม่ใช่ในฐานะของศิลปะการต่อสู้อันสูงส่ง หากแต่เป็นเครื่องมือเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ผมเป็นเด็กเกเรที่ชอบมีเรื่องกับนักเรียนคนอื่นอยู่เสมอ ความตั้งใจของผมตอนนั้นคือ ผมอยากเรียนมวยไทยเพื่อไปเอาคืนพวกเด็กเกเรที่เคยแกล้งผม ผมเคยสู้กับพวกเขาแล้วก็โดนอัดกลับมา ผมเลยอยากเรียนมวยไทยเพื่อไปแก้แค้น จากความตั้งใจแรกเริ่มที่จะใช้มวยไทยเพื่อการเอาคืน สังเวียนผ้าใบกลับมอบสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นให้แก่เขา มันกลายเป็นพื้นที่ที่เขาสามารถปลดปล่อยพลังงาน และความก้าวร้าวออกมาได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้ใคร และที่สำคัญที่สุดมันได้กลายเป็นหนทางในการสร้างรายได้ เพื่อเลี้ยงดูตัวเองและช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจน มันไม่ใช่การต่อสู้เพื่อคะแนนที่สวยงาม แต่เป็นการต่อสู้เพื่อชัยชนะที่เด็ดขาดและจับต้องได้ นั่นคือการน็อกเอาท์ แม้จะค้นพบเส้นทางของตัวเอง แต่บนเส้นทางของมวยไทยอาชีพแบบ ห้า ยก สไตล์การชกของทองพูนกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ เขาคือนักมวยประเภทมวยไฟเตอร์ ที่เดินหน้าลุยแหลก ออกอาวุธหนัก หวังผลตั้งแต่ยกแรก ซึ่งเป็นสไตล์ที่ถูกมองว่าไม่ถูกตลาดในโลกของเซียนมวยที่คุมชะตาของวงการอยู่ เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องการเร่งเกมจนหมดแรงในยกที่ สี่ และ ห้า และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือการถูกตัดสินให้พ่ายแพ้ในหลาย ๆ ไฟท์ที่เขามั่นใจว่าตนเองเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เพียงเพราะราคามวย ความรู้สึกอัดอั้นตันใจที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับปัจจัยที่มองไม่เห็นนี้ทำให้เขาเคยคิดที่จะแขวนนวม และหันหลังกับวงการมวยไทยมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง สไตล์ที่เน้นความเสี่ยงสูงและเดินหน้าฆ่าไม่เลี้ยง ของทองพูนนั้นน่าตื่นเต้นสำหรับผู้ชม แต่สำหรับเซียนมวยแล้วมันคือการลงทุนที่คาดเดายากและมีความเสี่ยงสูงเกินไป เขาไม่ได้กำลังต่อสู้กับคู่ชกบนเวทีเพียงอย่างเดียว แต่กำลังต่อสู้กับทั้งระบบที่ปฏิเสธในสิ่งที่เขาเป็น ทองพูนจึงเปรียบเสมือนนักสู้ที่ใช่ แต่ยืนอยู่ผิดที่ผิดเวลา แต่เมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูอีกบานก็มักจะเปิดขึ้นเสมอ ทองพูนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขามองหาลู่ทางใหม่ที่จะพาตัวเองไปได้ไกลกว่าเดิม และตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการพาตัวเองเข้าสู่ชายคาของค่ายมวยยักษ์ใหญ่ อย่าง พี เค แสนชัยมวยไทยยิม และที่นี่เองที่ได้เปิดประตูบานใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าให้เขา นั่นคือโอกาสในการขึ้นไปแสดงฝีมือในรายการวันลุมพินี เวทีที่มาพร้อมกับกติกาใหม่ นวมที่เล็กลง และการตัดสินที่ให้ความสำคัญกับความดุดัน เวทีแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล และบนเวทีวันลุมพินีแห่งนี้เอง สไตล์การชกที่เคยถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนของทองพูน กลับกลายเป็นอาวุธที่อันตรายและทรงประสิทธิภาพที่สุด ความสำเร็จของเขาไม่ใช่เรื่องของการปรับเปลี่ยนสไตล์ แต่คือการได้พบกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอย่างสมบูรณ์แบบ กติกา สาม ยก นวม สี่ ออน และการให้รางวัลกับความพยายามในการปิดเกม คือพายุที่สมบูรณ์แบบปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเขาออกมา ทองพูนใช้เวลาเพียง ยี่สิบสี่ วินาทีในการแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ เขาชนะน็อกทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์อย่างสุดสวย พร้อมคว้าเงินโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทไปครอง ไม่ถึงหนึ่งเดือนต่อมา เขากลับมาสร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเอง โดยการไล่ถลุงเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม จนหมดสภาพในเวลาแค่ ยี่สิบ วินาที พิชิตโบนัสก้อนโตได้อีกเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน ทองพูนได้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนต้องพูดถึง ชัยชนะในไฟท์ที่ สาม เหนือคู่ปรับอย่างยางดำ คือบทพิสูจน์ชิ้นสุดท้าย ในค่ำคืนนั้นเอง ชีวิตของเด็กหนุ่มจากมหาสารคามก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง บอสชาตรีมอบโบนัสให้เขาเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกัน พร้อมด้วยของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือสัญญานักกีฬาระดับโลกมูลค่ากว่า สามจุดเจ็ด ล้านบาท จากนักมวยที่เคยถูกปฏิเสธและเกือบจะหมดหวัง วันนี้เขากลายเป็นนักสู้เงินล้านที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก เรื่องราวของทองพูนคือข้อพิสูจน์อันทรงพลัง ว่าหากคุณได้อยู่ในสถานที่ที่ใช่ และเป็นเวทีที่เหมาะสมกับคุณ คุณค่าที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายใน จะฉายแสงออกมาให้ทุกคนได้เห็น การได้รับสัญญาณนักกีฬาวันไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิมหลายเท่าตัว บนเวทีระดับโลกที่เต็มไปด้วยนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก เส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกต่อไป เขาต้องพบกับทั้งชัยชนะที่หอมหวานและความพ่ายแพ้ที่ขมขื่น สถิติการชกของเขาหลังได้รับสัญญาเป็นเครื่องยืนยันถึงระดับการแข่งขันที่สูงขึ้นอย่างมหาศาล สไตล์การบุกแหลกที่เคยสร้างชื่อให้เขาเริ่มถูกคู่ต่อสู้ระดับสูงจับทางและวางแผนรับมือได้ ทองพูนกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่าภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักสู้สไตล์บุก พลังและความกล้าวร้าวของเขานั้นมากพอที่จะพาเขามาถึงระดับโลก แต่เมื่อต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีทั้งเทคนิค การป้องกันและการวางแผนที่ดีกว่า พลังเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ ทองพูนประกาศกล้าว่า เขาจะยังคงความดุดันเอาไว้ แต่จะต้องฉลาดขึ้นในการชก นี่คือบททดสอบที่สำคัญที่สุดในอาชีพของเขา จากเด็กเกเรที่เคยถูกสังคมมองข้าม สู่นักสู้ที่ถูกระบบมวยไทยแบบดั้งเดิมปฏิเสธ และในวันนี้เขากำลังยืนเผชิญหน้ากับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพบนเวทีระดับโลก เรื่องราวของทองพูน พีเคแสนชัย คือบทพิสูจน์ของหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา หัวใจที่ถูกกล่าวขานว่าใหญ่กว่าตับ และความมุ่งมั่นที่จะลิขิตเส้นทางชีวิตด้วยสองกำปั้นของตัวเอง เพื่อเขียนชื่อของตัวเองลงในหน้าประวัติศาสตร์ และนี่คือทองพูน พีเคแสนชัย